ครับมา
ออกมาโน่นหมูหมีมาแล้ว มาแล้วคาราจงหมูหมี
มาพอดีเลย
ท่านนายก
พายเต็มที่ได้หิวเลย
สงสัยท่านนายกมาถามว่าเรือเหลือกี่เที่ยว
ครับ
ใช่ไหม เหลือ2เที่ยวครับท่านนายกครับหรือ3ไม่รู้
วันนี้ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกที่ท่านสวให้เกียรติมาเป็นประธาน
ใช่
ในพิธีปิด
ครับ
ก็ได้เจอของดีเลยครับมีเที่ยวแถมครับท่านสวเบญจมาศอภัยทอง แล้วก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อมาแล้วครับ
โอ้เครื่องเสียงรีบกลับมาเนี่ยไปเอิร์ธทีมงานพี่เป็ดรีบกลับมาเนี่ย
ไม่รีบ
ทำไมอ่ะ
เอาถอดมอนิเตอร์ไปแล้วดอกแล้วอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้นะ
เดี๋ยวโดน
เดี๋ยว แล้วงานไผ่ตะโพใต้ขอบคุณนะ 2,500 รับตะขวัญไว้
ใช่เดี๋ยวมีเรื่องให้มีเรื่อง
2,500 เองนะ
2,500
งั้นวัดวังจิกให้
เดี๋ยวมีเรื่อง
3,000 สท
หลอก 6,000 เฮ้ย
3,000
8,000 เมื่อกี้พันต้องคุยกันไหมคุยกันผมจำไม่ได้ ราคาพี่น้องแต่พี่เป็ดว่ากูเหนื่อย
ราคาช่วย
จริงว่ะ
ที่อื่นไม่ได้
วังจิกเอาแต่มอนิเตอร์ได้ไหม
เอาตานั้นนะที่ผมไปภาคปีแล้วตายนะ
เครื่องเสียงไอ้
อาจารย์ตายนะ
ชาย
ตาชัย
มีการบอกกูไม่ปรับแล้วของกูมันดังได้แค่นี้
ใช่ป่ะ
กูปวดหัวใช่ไหม
กูไม่รับงานแล้ว ขอปีต่อไปขอบ้างนะ
ครับก็แจ้งไปยังผู้จัดการทีมเรือทุกทีมครับซึ่งในขณะนี้เรือเราก็คงเหลือไม่กี่เที่ยวก็อยากให้ผู้จัดการทีมเรือทุกทีมครับมาเตรียมความพร้อมแต่งกายให้สุภาพนุ่งทับในใส่รองเท้าผ้าใบนะครับส่วนถ้าเป็นฝีพายให้ถอดรองเท้าอนุโลมกันได้นะครับในขณะนี้ให้มารอบริเวณกองอำนวยการครับเพราะว่าเรือเรานั้นเหลือไม่กี่เที่ยวแล้วเพื่อความรวดเร็วและฉับไวครับเพราะตอนนี้ท่านประธานในพิธีปิดนั้นได้มารอเรานานแล้วนะครับเรียนเชิญครับผู้จัดการทีมเรือทุกลำครับรอรับถ้วย รางวัลและเงินสดครับเรียนเชิญทุกท่านครับเรียนเชิญจากใจครับ อ่ะตาเอ้ย ยังไม่ได้กราบหลวงพ่อเลย
ครับ
มาจนเรือจะเลิกแล้วหลวงพ่อเพิ่งมาหลวงพ่อมานั่งตรงนู้นตั้งนานแล้ว
กรา บนมัสการหลวงพ่อครับ
ครับหลวงพ่อมาแต่ช่วงเช้าแล้ว
แต่เราไม่ได้มีโอกาสเดินไป
ครับ
ครับ
เราก็ทำงานอยู่ตรงนี้ นะครับ พ่อหนีไปปทุมหนีไปนนท์
นนท์
หนีไปนนท์หลวงพ่อ
อ่ะเรามาดูคู่นี้
ครับ ใครอ่ะ
อ้าวล่องน้ำแดงแน่นอนชัดเจ๋วกรกฎดาวา
ครับ
ไอ้หนุ่มน้อยอายุไม่เกิน18ปีนู่นเลยครับจากเชียงราย
ครับ ก็ถือว่าคู่นี้เป็นเที่ยวที่สองครับ เที่ยวแรกเป็นไง
เที่ยวแรกก็แน่นอนครับเป็นทางด้านสิงห์ลำนาง9 ล้าน
ครับชนะไป
โฆษณาชนะไปแล้ว1เที่ยว
ถือว่าชนะในความข้องใจ นะครับจะมีอะไรพลิกโผครับจะมีกองทัพหลวงมาช่วยไหมหนอครับในนามของกรกฎนาวาครับไอ้หนุ่มน้อยหน้ามนคนเชียงไฮ้
แหมพูดภาษาเหนือซะด้วยเชียงราย
เอาละเรือจากเชียงรายจะเจอกับเรือจากจังหวัดพิจิตรจะเป็นถือว่า
ครับ
เป็นเจ้าถิ่นในวันนี้
เจ้าของรถป้ายทะเบียนกไก่ต่อเต่า7712พิจิตรกไก่ต่อเต่า7712พิจิตร เชฟ ขยับรถในเวลานี้เลยครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเรือเบียดรถท่านหรือเรือฟาดรถท่านเนี่ย
ครับ
ท่านไม่อย่ามาอุทธรณ์ใดๆทั้งปวงนะ
อย่ามาอดโอยอย่ามา
ครับ
อย่าว่ากันนะครับ
อดโอย
ศาลจะยกฟ้องทันทีฮะ
เข้า เทียบทุนแล้ว
เอาละครับท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติคู่นี้เป็นการพายเรือคู่ ชิง ชนะเลิศในประเภทก2
ครับก็ถือว่าเป็นการชิงเหมือนกันครับแต่อยู่ในระบบระเบียบของประเภทก2นะครับ3จุดที่พายครับ ดูซิว่าในความข้องใจของกรกฎนาวานั้น จะมีอะไรพลิกโผ อีกหรือไม่
ไม่
เอา จะมีการจกฉลากหรือไม่ครับเที่ยวนี้ครับ
ใช่
ไอ้หนูสู้ไม่ถอยครับทีมงานกรกฎนาวา
ก็ถือว่าเป็นการซ้อมใหญ่นะน้องท็อป
สิทธิ ถูกต้องครับนสาร เอาละครับเรือดีไม่ธรรมดาจากเหนือสุดในสยามชายแดนสามแผ่นดินถิ่นวัฒนธรรมล้านนาล้ำค่าพระธาตุดอยตุง เรือดีนามว่ากรกฎนาวาจากวัดป่าสักหางเวียง ตำบลในเวียงอำเภอเชียงแสนจังหวัดก็เชียงรายครับ ซึ่งอยู่ติดกับนู่น พม่าลาว
สามเหลี่ยมทองคำ
สามเหลี่ยม เจอกับพรในนามของสิงห์ลำนาง9ล้านโฆษณาในร่างของถ้าพูดตรงๆก็แหม
เป็นไง
ถ้าล่อพรไม่ทีว่ากันตรงๆ
โอ้โหเป็นอย่างนั้น
ครับ ก็ถือว่าฝีพายที่ทีมงานชุดพรเมธีก็ โค้ชบูมครับบอบูมควายไทย
เขาคิดว่ากรกฎนาวาน่าจะทันหรือไม่
ครับ เดี๋ยวรู้
เดี๋ยวรู้ครับเพราะว่าข้องใจครับเที่ยวแรก
ไม่เยอะ
ไม่เยอะเพราะออกตัวไม่ทันครับเขาว่าอย่างนั้น
ไม่เยอะ
ดูซิว่าจะเป็นจริงหรือไม่
ถ้าตีหนีไม่ห่างไม่ไกลเนี่ยอันตรายแน่
เรียบร้อยครับเจอไอ้หนุ่มน้อยหน้ามนคนเชียงรายครับแหมตะคุบเนี่ย เหลือคู่นี้ค่อนข้างจะปล่อยยากครับ เพราะว่าชิงไหวชิงพริบ
เพราะว่าเป็นเที่ยวชิงแชมป์
ใช่
ดูซิว่า เรือดีจากถิ่นประสูติพระเจ้าเสือแข่งเรือประเพณีพระเครื่องดีหลวงพ่อเงินเพลิดเพลินบึงสีไฟศูนย์ร่วมใจหลวงพ่อเพชรรสเด็ดส้มทาคอยข้าวเจ้าอร่อยเรื่องตำนานเมืองชลวันเรือดีสิงห์ลำนาง9ล้านโฆษณา
ครับ
ให้การสนับสนุนโดยเฮียวุฒิเจหน่อย9ล้านโฆษณาและสปอร์ตเซ็นเตอร์
เอาละครับพี่น้องครับเดี๋ยว หลังจากคู่นี้แล้วเป็นการกลับสายน้ำคู่ชิงถ้วยพระราชทานครับแหมมีให้ชมกันอีกแล้ว นะครับพรุ่งนี้ครับ นั่งสนุกลุกสบายครับที่วัดหาดมูลกระบือ
มีกำลังใจ
นะครับไปกันตั้งแต่เช้านะ
ไปให้กำลังใจกัน
แล้วก็เวลากลับก็ซื้อข้าวเม่าพอกมาฝากคนที่บ้านด้วย
ครับ
นะครับอร่อ
พรุ่งนี้เราจะไปเยือนวัดของพระครูสิริปริยัตโดยม
ยอร่อยฮะ
โยดมครับ กูต้องกลับไปท่องเมื่อคืนเนี่ย
พระครูสิริปิ
พระครูสิริปริยัติโยดม
ยโยดม
ออกมาแล้ ออกมาแล้วชื่อเรือจำแม่นแต่ชื่อพระไม่รู้เป็นไรจำไม่ค่อยได้จำได้อยู่องค์เดียวหลวงพ่อเชื่อมกับหลวงพ่อหนองนี่แหละครับพรุ่งนี้เราจะไปวัดพระครูสิริปริยัติโยดมเอาละโว้ยพูดถูกแล้วโว้ยก่อนแล้วกดนาวาผ่านมาในเที่ยวนี้ในเมื่อจรดีสิงห์ลำนัก9
ว
ล้านโฆษณา9 ล้านโฆษณาให้การสนับสนุนเฮียวุฒิใจหน่อยสั่งลุยเฮียวุฒิใจหน่อยสั่งลุยขอลุยแรงแรงมาซัดกันมาตัวเรือจากบ้านเรือยาวอู่คอนแผ่นดินดูสิว่ากรกฎไอ้หนูสู้ไม่ถอยจะไล่ซอยบี้ขี่ทันหรือไม่ทัน
ทันไม่ทันทันไม่ทันดูซิว่าหนุ่มน้อยนามนจากเหนือสุดแดงสยามหรือว่าร่องน้ำแดงนั่นคือกรกฎนาวาทีมงานของลูกศิษย์พระอาจารย์ตุ๊กปีแม็กที่ชมอยู่ทางไลฟ์สด FC แฟนเรือยาวในขณะนี้ดูซิว่าเรือดีพรเมธีสิงห์ลำนางสิงห์ลำนางอยู่ร่องน้ำน้ำเงินเอาละครับสิงห์ลำนางกดไปพายสิงห์ลำนาง9 ล้านโฆษณาเสียวุฒิเสียวุฒิเจ๊หน่อยเสียวุฒิเจ๊หน่อยเอาละครับในขณะนี้ดูซิว่าพรเมธีบอบูมควายไทยคอแล้วดูซิว่าหนีพ้นหรือไม่พ้
คุ้มได้ไม่ได้คุ้มได้ไม่ดีถ้าคุ้มไม่ดีเป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวแน่นอนดูด้วยสายตาน้ำตอนน้ำสะท้อนมองไม่เห็นมองหน้ามองตามองไม่เห็นคอโคตรบุ้มโคตรบุ้มเริ่มเคาะเริ่มเคาะเริ่มเคาะจะฉีกหนีออกหนีออกแม่ไม่ไหวครับ
น
ครับก็เป็นอันว่านะครับบทสรุปในผืนน้ำ
ตั้งแต่
นะครับล่องน้ำน้ำเงินครับ สิงห์ลำนาง9 ล้านโฆษณาชนะครับพี่น้อง
แล้วก็รับเงินรางวัลอัดฉีด 5,000 บาทจาก9ล้านโฆษณา
โฆษณา
ขอบคุณฮะ
เพิ่งรับจากผมไปเมื่อเช้านี้เอง
คู่ต่อไป น้องทัพคู่ต่อไปครับ
ครับ
จะปิดกล่องเรือเก่งหรือไม่
ไม่แน่
อะไรก็เกิดขึ้นได้กับน้ำเหลวๆ
แห่งนี้
กาแฟที่ว่าเป็นผง
เป็นไง
ชงและยังเป็นน้
โอ้โห
โอ้
สุ
ำน้ำ
ย
ดยอด
แข็งเนี่ยเป็นก้อน
เป็นไง
ครับ
ตั้งเอาตูดตากแดด
ใครขับเนี่ย
หัวเราะไม่มีเหตุผล
น้ำแข็งน้ำแข็ง เมื่อสักครู่ขอประทานภัยครับพรเมธีเนี่ยท่านรองไพศาลน่ะ
เพื่อน
เสียงกำลังเนี่ยท่านรองไพศาลเขาก็ช่วยกับเฮียวุฒิหน่อยด้วยเราขอประทานภัย
ใช่แล้วผู้ช่วยทรงไปไหนผู้ช่วยทรงวันนี้
ผู้ช่วยทรงยังอยู่โรงพยาบาล
อ๋อ
อาจจะป่วย
เจอ เพื่อนกูเก่งมาทั้งวันเจอน้ำแข็งตากแดดแค่นั้นแหละเรียบร้อย
จุ่ม ตูดจุ่มน้ำ
เอาตูดตากแดดเลย
น้ำแข็งตากแดดตูดจุ่มน้ำมันอะไรของมันวะ
อาจารย์หัวเราะยังไงนะ
หัวเราะไม่มีเหตุผลเลย
เข้า
เทียบทุนแล้ว
ล่องน้ำแดงเรือดีพอหลวงพ่อแววสิงห์รณกิจ
เจอใครอ่ะ
พรเมธีตัวจริงชัดเจนจากวัดทาลอ
เที่ยวแรกเป็นไง
พรเมธีเอาชนะไปก่อนหนึ่งเที่ยว
ดูเที่ยวสองนี่จะมีอะไรพลิกโผหรือไม่
แล้วอย่าลืมอาสา
เอาละ ครับเป็นไงครับ
ถ้าพรเมธีชนะเที่ยวนี้ได้อีกหนึ่งเที่ยว
เป็นไง
รับไปเลย 5,000 บาทจาก
9 ล้านโฆษณากับท่านรองไพศาลเพ็ญศรี
ที่ไหน
โยยวุฒิจะหน่อยครับจะยุ้ยอ้าวช่วยกันวัดหลวงพ่ออาจารย์หน่องจะได้
ใช่
ครับ แม่ตอนนี้หลวงพ่อดูอยู่ใน
โด่งดังใครอะ
FC แฟนระยาวครับ
ครับ
นะครับคนดูประมาณ 700,000 คนครับ
โอ้โห
ไอ้หนูสู้ไม่ถอยไอ้หนูพรุ่งนี้สู้ใหม่ลูกเป็นกำลังใจให้เสมอ
ใช่
น้องๆจากเชียงแสนครับพรุ่งนี้ก็ไปเจอกันที่วัดหาดมนกระบือในนามจะพายในนาม พญาราชสีห์
ใช่ไหม
ถ้าจำไม่ผิด
ใช่มั้ง
ออก
มาแล้
คู่สุดท้ายพายมาแล้วโว้ยก่อนที่จะโบกมือลาเจอกันใหม่ปีหน้าคู่นี้ดูซิว่าจะมี3เที่ยวหรือไม่ถ้าเที่ยวนี้พรเมธีเก็บได้ทุกอย่างก็จบอวสานตรงนี้แต่ถ้าเกิดพรหลวงพ่อแววพลิกกลับเอาชนะก็ต้องใส่กันต่อโลกกันให้เต็มแข้งแรงกันให้เต็มที่กลางลำน้ำหรือว่ากลางหนองน้ำหนองหันตาแห่งนี้แต่ดูตามสายตาอย่างนี้พรเมธีก็เริ่มหนีมาแบบสบายสบาย
เสสังมังคลายาจามิจะปิดกล่องแล้วเก่งในวันนี้หรือเปล่ารู้สึกว่าพรเมธีเรือดีจะทำได้แล้วไปเลยจากเสียวุฒิเจ๊หน่อย 5,000 บาทพร้อมลองไปสารเป็นสีเอาละครับดูซิว่าเรือดีพรหลวงพ่อแววกดไปพายพรหลวงพ่อแววกดพายไล่ตามติดตามมาดูซิว่าพรหลวงพ่อแววจะตามทันหรือไม่ทั
ทันไม่ทันดูด้วยสายตาระยะสุดท้ายปลายเป้เฮโลสารพาเหลือคู่สุดท้ายปิดกล่องเรือเก่งเจอกันใหม่ปีหน้าเจอกันใหม่สนามหน้าเอาเลยเรือดี
น
ว้าแล้ว50 เมตรสุดท้ายครับจะโบกมือลาน้ำตาล่วงผอยครับวันนี้ลาก่อนครับไปเจอกันสนามหน้าและแล้วพรเมธีเรือดีวัดทะลอกระหิ้วในนามของพรวแววสิงห์ธุรกิจเข้าเส้น
ใช่
ทำไมเส้นชัยไกลไกล
กรรมการยกธงตัดสินให้พรเมธีเป็นเรือชนะ และได้ครองถ้วยพระราชทานในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปี 2567 ณ สนามหนองหันตราหน้ามหาวิทยาลัยสงฆ์มจรพิจิตรร่วมกับเทศบาลตำบลวังกรดปีนี้ต้องกราบขอบพระคุณไปยังผู้ให้การสนับสนุนทุกคนทุกท่านหากเอ่ยชื่อหนึ่งท่านหนึ่งท่านใดขาดตกบกพร่องแต่อย่างใดต้องกราบประทานอภัยจากนายสนามความดีคงเหลือไว้ยกให้กับเทศบาลตำบลวังกรดและมจรพิจิตรหากปีหน้าฟ้าไม่ผ่าหมาไม่กัดคงจะได้ย้อนกลับมาเจอพี่น้องกันอีกครับในส่วนของผู้ภาคผู้บรรยาย
แน่นอน ครับ
กราบขอบพระคุณในความเมตตาพระราชสิทธิเวทีรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ ผู้อำนวยการมหาวิทยาลัยสงฆ์เจ้าวาดวัดท่าหลวงพระรามหลวงเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรที่เมตตาทีมงานหมูสวรรค์ตองเก้าในเรื่องการจัดทำสนามระบบเสียง
ครับ ครับ
ทีมภาคทีมบรรยายถ่ายทอดสดกรรมการฝ่ายจัดการแข่งขันวันนี้ ปีนี้พร้อมด้วยปีพาท ดีมีมาตรฐานแห่งบ้านวังกดรุ่งอินปัญญาศิลป์รับใช้ไว้เพียงเท่านี้จะได้โอนถ่ายเสียงนี้ไปยังพิธีกร ประจำสนาม ดีเจกริดแฟมิลี่และคุณสุรีเชื้อบุญมีเรือเร็วไปรับกรรมการที่จุดปล่อยด้วยครับสำหรับวันนี้ปีนี้ทีมภาคทีมบรรยายนำทีมงานการบรรยายโดยหมูสวรรค์ตองเก้าเอิร์ธธนากรสถไพศาลก้อนเพชรท็อปลูกพ่อลุนพัชรพลตะกตัญญูลาไปก่อนทุกท่านโชคดีและมีความสุขเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพขอบคุณผู้จัดการทีมเรือขอบคุณและ
สวัสดีครัับ
ดีคร บ
ไม่ตก
ขอบคุณทีมพากย์ทีมบรรยายนะครับ เดี๋ยวขอจัดระเบียบสักนิดหนึ่งเจ้าหน้าที่เทศบาลเก็บเก้าอี้ด้านหน้านะครับ แล้วก็ขออนุญาตจัดผู้รับถ้วยนะครับ พรเมธีครับเรียนเชิญเลยครับ ขอสองแถว ชุมชนพร้อมเลยชุมชน อันนี้ชุมชนชาย อ๋อ
กระทิงแดงเอ็กซ์ตร้าฝาแดง 10 บาท วิตามินเต็ม 10 แต่ความอร่อยเกิน 10 ปลุกพลังพร้อมลุยแบบ 10 10 10 คุ้มเต็ม 10 กระทิงแดง 10 บาท มาม่าต้มยำกุ้ง เปรี้ยว แซ่บจัดจ้าน วู้ฮู้โจ๊กครับ ใหม่โจ๊กครับรสมาม่าต้มยำกุ้ง เปรี้ยวแซ่บและรสมาม่าหมูสับ หอมหมูสับ แม่เดียวกัน อร่อยเหมือนกันเป๊ะมาม่าโจ๊กครับอร่อย
เมื่อสองสุดยอดความอร่อยมาปะกัน น้องเป็ด พี่หมู ใหม่มาม่าคัพฟิวชั่นรสเป็ดพะโล้ต้มแซ่บและรสต้มแซ่บกระเพราแซ่บมาม่าคัพฟิวชั่นอร่อยแบบไปคิดเอาเอง